คุณพ่อของฉันน่ะเป็นหมาป่า ส่วนแม่น่ะเป็นแม่มด แม้ทั้งสองจะแตกต่างกันแค่ไหน แต่พวกเขาก็ยังมีสิ่งที่เหมือนกัน ชอบแบบเดียวกัน คือดนตรี สวัสดีนะ ฉัน Erzy Evancow ลูกครึ่งหมาป่าแม่มด ประจำตระกูลนี้
โอเค
ในทุกๆวันฉันจะออกมาทำงานหาเงิน เพื่อจะเอาไปรักษาคุณพ่อที่นอนป่วยอยู่ แน่นอนว่าฉันก็ต้องออกมากับหมวกคู่ใจ เพราะฉันน่ะเป็นหมาป่าที่ไม่สามารถเก็บหูได้ เสียดายอ่ะ เก็บหูไม่ได้เหมือนตัวอื่น แน่นอนว่าอาชีพของฉันน่ะคือนักดนตรีพเนจร
ทำอะไรกันอยู่คะ
ฉันน่ะไม่ได้เล่นแค่แซกโซโฟนหรอกนะ <laughs> ก็ยังมีไวโอลินด้วยแหละ จนกระทั่ง วันหนึ่ง ฉันกลับบ้านมา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ฉันช็อกมาก คุณพ่อของฉัน เสียชีวิตไปซะแล้ว ในยามค่ำคืนนั้นหลังจากฝังศพของคุณพ่อ
เอ้ยเนี่ยมาสะพานไปแล้วเว้ย เร็วๆอู้
ข้างๆคุณแม่ ฉันได้บรรเลงดนตรีครั้งสุดท้าย ด้วยไวโอลิน มันครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ที่ฉันจะเล่นดนตรี ขอบคุณทุกๆคนนะ ในบันในขณะนั้นที่ฉันเล่นอยู่ มันก็มีจดหมายที่ไหนไม่รู้ตกมาใส่หัวฉันเต็มๆเลย